อัปเดตข่าวหุ้นกับไอแลนด์ทัทิชาค่ะ วันนี้จะพูดถึงหุ้นในกลุ่มไฟแนนซ์นะคะ เนื่องจากว่ามีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากนำทีมโดยติดล้อสวัสด์แล้วก็ MTC เลยนะคะ ปัจจัยที่เข้ามาเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทย ได้มีการประกาศว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่อง เพื่อสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ และก็แน่นอนค่ะว่าข่าวนี้นะคะ เข้ามากระทบต่อต้นทุนของกลุ่มไฟแนนซ์ค่ะ แต่ว่าก็ยังคงเป็นปัจจัยบวกให้กับกลุ่มแบงค์นะคะ เรามาดูราคาของเขากันค่ะ ติดล้อปิดช่วงเย็นในวันนี้นะคะ ปิดไปที่ราคา 24 บาท 90 สตางค์เป็นการติดลบถึง 7.78%ส่วนสวัสด์ค่ะ ปิดไปที่ราคา 51 บาท ติดลบ 6.85%ถัดมาเป็นหุ้น MTC นะคะ วันนี้ก็ติดลบแรงไม่แพ้กันค่ะ ปิดไปที่ 39 บาท 75 สตางค์ติดลบ 4.79%และเพื่อนๆก็จะเห็นว่าหุ้นติดล้อเนี่ยมีการติดลบลงมามากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไอจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเจาะหุ้นติดล้อกันต่อในคลิปหน้าฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ